Contact จะดู มีว่าเนี่ย contact ว่า เนี่ย contact 15 แอมป์
15 แอมป์250 โวลต์ AC
250 เพราะนั้น reset voltage นะ เดี๋ยวดูต้องดู voltage ว่ามันเท่าไหร่
220 โวลต์240 ถึง 240 50 เมกะเฮิรตซ์
240 ใช่ ใช่บางทีคนไปเห็นเนี่ย250แต่ไม่ได้ดู voltage 30 โวลต์มันจะมี voltage 30 โวลต์
Voltage Voltage คืออะไรคะ
voltage ก็คือแรงดันไฟที่ใช้ป้อนขาคอยเนี่ย
อ๋อ
ตั้ง 220เห็นป่ะ
20 ถึง 240 โวลต์เท่านั้น ถ้าเกินจากนี้ไม่ได้
ใช่ร้านไพศาลน่ะมันจะบอกว่าหน้า contact เนี่ย220
ผู้หญิงหมดเลยป่ะ
คือสามารถ เอาไฟ220มาป้อนเขาหน้า contact ได้
เดี๋ยวนะผู้ชาย
แต่ไฟเลี้ยงคอยเนี่ยมันต้อง30โวลต์
คนเล็กกับผู้หญิงถูกไหม
มันมี30โวลต์ แต่อันเนี้ยมันป้อน220ถึง240โวลต์ได้
อยู่ใน range นี้ อุ้ย
แต่ของไพศาลน่ะมันจะบอกว่า voltage เนี่ย30โวลต์ ไปซื้อมาใส่มันก็ระเบิดอันนี้
30 โวลต์
มันก็พัง มันก็แตกเลย
110มันต้องดังแป๊กๆใช่ไหม
จริง
ไม่ร้องไม่อือไม่อาเลย
เจ๊ง
ต้องซื้ออันนี้เปลี่ยน แก้ไม่ได้ ซ่อมไม่ได้
คอยน่าจะพัง เดี๋ยวเราเอา
หมุนเลยหมุนเลย
ไม่แดงเลย เปิดไฟยัง เปิดแล้ว
คีบถูกหรือเปล่าวะ
เปิด110
กลัวคีบไม่ถูกมากกว่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
กดแล้วไงพี่
110ไฟไม่ออกเลย
ไม่ออก
นี่เสีย
ที่เสียก็ได้แล้วก็สวิตช์ เสียก็ได้
เมื่ออยู่บ้านนี่
เดี๋ยวต้องไปซื้อ
เอาเมื่อมีเอาไหม
นะ
เสาร์หน้า
ใช่
มันใช้ได้พอแล้วเนี่ย
อิเล็กโทรลัก
อีเล็กเขาแรกโอเค
สี่ขานะ
เนี่ยเห็นส่วนมากเนี่ย
สี่ขา
ไอตัวอิเล็กโทรลักเนี่ยมันมีปัญหาบ่อยที่สุดเลย
อ่ะปิดไฟ
สี่ขา
อ๋อ Electrolux จะเป็นไอตัวสวิตช์ timer เหรอ
ตกคนมาซื้อเยอะเดี๋ยว
เนี่ย ถอยรุ่นน้องบางคนก็อิเล็กโทรลักแม่งแล้วแม่งแปลงยากด้วยพี่
สี่ขา
ในตลาดเรามีเซ็งเขียว
มี
ตรงไหนร้านไหน
เดินเข้าไปข้างในตลาดนู้น
คือมืดๆอย่างเงี้ยนะ
ป่านนี้มันไม่ปิดหรอ
เนี่ย
อะไรบางตัวมันหาอะไรแปลงยากด้วย
แต่นี่มันกี่โมงแล้ว
นี่กินเล็กถูกไหม
มีที่ขั้วสายไฟหรือเปล่า
บอกว่า นั่นแหละ
อ๋อว่านาฬิกาเสีย เราก็ลองเสียบไฟหน้าหม้อแปลงดูเลย
ดูเช็คแม็กซ์ตอนนั้น ไม่รู้ไฮโวลต์ก่อน
นี่ไม่มีถ้วยมีจาน
ด้วยจานไม่เอามาด้วย
ไม่เป็นไร
ไว้ตรงกลางได้ไหม
วางตรงไหนก็ได้
วางแล้วเนี่ยวางตรงนั้นเลย
วางไหน
วางตรง
นี่ของเขาเหรอ
ใช่ครับ
ผมยัง ไม่ถอดออก
เดี๋ยวไปเอา
ใช่ของผม
โอเค อันนั้นแล้วนาฬิกาไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อนาฬิกา ผ่านอันนี้เลย ผ่านหม้อแปลงเลยจะดูว่ามันร้อนไม่ร้อนเพราะว่าเขาบอกว่านาฬิกาเสีย
โอ้
อ๋อเรียบร้อย
ไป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 
อันนี้ทะลุ
ลงด้วย